สวัสดีค่ะวันนี้พบกับขวัญใจ Style อีกครั้งนะคะกับเรื่องของมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์นะคะวันนี้ขวัญใจ Style มี มะม่วงนะคะ30 พันธุ์มาให้ดูนะคะพอดีเก็บเกี่ยวในช่วงนี้จะเป็นมะม่วงในช่วงที่มะม่วงยังอ่อนอยู่นะคะที่เอามา ให้ดูวันนี้นะคะจะมาดูเลยว่าเป็นมะม่วงพันธุ์โบราณต่างๆนะคะบางคนอาจเคยได้ยินชื่อแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อเดี๋ยววันนี้ขวัญใจ Style จะพาดูว่าลักษณะของมะม่วงเป็นยังไง รับประทานผลดิบหรือผลสุกหรือนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะเชิญมาดูใกล้ๆกันนะคะว่าแต่ละพันธุ์แตกต่างกันยังไงบ้างมาเลย เห็นไหมว่าเยอะแยะมากมายนะคะในถาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีความแตกต่างอะไรยังไงนะคะสิ่งแรกที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือพันธุ์น้ำดอกไม้ พันธุ์น้ำดอกไม้จะมีอยู่จริงๆหลากหลายพันธุ์มากแต่ที่เขานิยมกันนะคะจะเป็นน้ำดอกไม้สีทองเนาะที่เคยเห็นนะคะน้ำดอกไม้สีทองมันจะผิวเป็นสีทองทองจริงๆแล้วเนี่ยน้ำดอกไม้สีทองเองเนี่ย ต้องห่อผลนะคะพอห่อผลเนี่ยด้วยกระดาษคาร์บอนแล้วมันจะกลายเป็นสีทองนะคะแล้วมีอีกอันคือน้ำดอกไม้ทวายเบอร์4นะตัวนี้ก็จะเป็นที่นิยมในการส่งออกเหมือนกันซึ่งน้ำดอกไม้เรารู้อยู่แล้วนะรสชาติเป็นเรื่องของทุกคนเคยรับประทานอยู่แล้วแต่มี2พันธุ์ที่เรานิยมกันนะคะอีกพันหนึ่งนะคะก็คือมหาชนก บอกแล้วนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ มะม่วงอ่อนผลอ่อนนะคะมหาชนกเนี่ยจะมีลักษณะผลยาวหรือเขาเรียกว่าทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกแล้วก็ที่เราเคยเห็นนะถ้าสุกจะมีสีผิวเป็นสีแดงๆป้ายอยู่นะคะพวกเนี้ยมันจะมีแต้มแดงๆยิ่งถ้าโดน แสงแดดมากๆเนี่ยมหาชนกจะยิ่งขึ้นสีนะคะข้อดีของมหาชนกคือ1จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะกลิ่นบางคนจะชอบบางคนจะไม่ชอบนะคะมหาชนกนี่เป็นพันธุ์การค้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นพันธุ์ที่เรารู้จักก่อนนะคะฟ้าลั่นนะคะมะม่วงมันเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วฟ้าลั่นมะม่วงจริงๆมันเป็นมะม่วงที่ไม่ สามารถกินได้ตั้งแต่ยังอ่อนๆนะคะรสชาติอาจจะไม่เปรี้ยวมากนักไม่เหมือนกับเขียวเสวยที่เรากินเขียวเสวยในช่วงที่มันไม่แก่เต็มที่แล้วมันจะมีรสเปรี้ยวนะคะฟ้าลั่นเนี่ยที่ชื่อว่าฟ้าลั่นเพราะอะไรเวลาที่เราเฉาะเอามีดเฉาะลงไปมันจะแตกดังโป๊ะเลยมันกรอบมากๆดังนั้นก็เลยไม่นิยมในการส่งออกนะคะ ต่อไป มันแล้วก็มันอีกมันอีก <laughs> มันเดือน9นะคะมันเดือน9เนี่ยจริงๆลูกจะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ลูกจะใหญ่แล้วก็รสชาติอร่อยแต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันจะจืดนิดนึงแต่ว่ามันเดือน9ก็เป็นที่นิยมนะคะมะม่วงมันถ้าใครสนใจเรื่องมะม่วงมันเนี่ยไปดูในคลิปขวัญใจ Style เรื่องของมะม่วงมัน ที่ให้คะแนนไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนึงที่ลืมไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมในประเทศไทยเลยนะคะก็คืออกล่องทองนะคะอกล่องทองเป็นมะม่วงเศรษฐกิจอีกอันนึงนะคะที่จริงๆก็ไม่ได้ส่งออกมากนักเพราะว่าอกล่องทองมีรสชาติหวานเกินไป นะคะในต่างประเทศจะชอบน้ำดอกไม้นะคะก็มหาชนกที่มีรสชาติติดเปรี้ยวนิดนึงมากกว่านะคะแต่ว่าอกล่องทองก็ยังเป็นที่นิยมในประเทศไทยอกล่องจริงๆตระกูลอกล่องมีเยอะมากไม่ว่าอกล่องพิกุลทองอกล่องทองหรืออกล่องเขียวนะคะตัวนี้นะคะอกล่องทองที่สำคัญเนี่ยที่มีปลูกมากๆเขาเรียกว่าอกล่องโบราณอกล่องโบราณจะปลูกอยู่แถวแถวกับดำเนินสะดวกนะคะลูกจะไม่ใหญ่มากนักหรอกนะคะแต่มันมีรสหวานมากเมื่อกินกับข้าวเหนียวมะม่วงแล้วปรากฏว่ารสชาติอร่อยนะคะยังไงอกล่องก็ต้องคู่กับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะนี่เป็นพันธุ์อกล่องนะคะ ถัดมานะคะ ศรีสะเกษหรือแก้วศรีสะเกษหรือเรียกแก้ว007นะคะเป็นมะม่วงสีพันธุ์มะม่วงแก้วนะคะที่ปรับปรุงพันธุ์โดย สถานีวิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะคะก็เลยชื่อว่าศรีสะเกษตัวนี้เป็นมะม่วงที่ลูกไม่ใหญ่มากนักนะคะแต่ว่ารสชาติอร่อยนะคะมะม่วงแก้วรู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นมะม่วงที่เหมาะในการนำมาแปรรูปดังนั้นแก้วศรีสะเกษจึงเหมาะที่จะนำมาแปรรูปนะคะแต่มีแก้วศรีสะเกษแล้วนะคะทุกคนสังเกตไหมมันจะมีแก้วขมิ้น นะคะ แก้วขมิ้นจริงๆน่ะมันไม่ได้เชิงว่าชื่อว่าแก้วขมิ้นนะคะบางคนบอกว่านำเข้ามาจากเขมรหรือกัมพูชานะคะจริงๆก็ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ นำเข้ามาจากกัมพูชานะคะ ตัวนี้เอามาปลูกในประเทศไทยปรากฏว่ามาปลูกแล้วเนี่ยทำให้มีลักษณะที่ลูกดกนะคะและที่สำคัญที่ชื่อขมิ้นเนี่ยก็คือเวลาปอกแล้วเนี่ยมันจะมีสีผิวที่ค่อนข้างจะสีสวยเหมือนขมิ้นเลยนะคะสีเหลืองเวลาปลูกเอาไปขายตามร้านผลไม้ต่างๆปรากฏว่ามันรสชาติอร่อยนะคะไม่เปรี้ยวมากและสีสวยนะคะคนก็เลยเอาหันมาปลูกแก้วขมิ้นเยอะเลยนะคะ จริงๆพันธุ์โบราณของเราก็มีแก้วขาวนะคะแก้วขาวเนี่ยลูกจะใหญ่กว่าแก้วศรีสะเกษนิดนึงนะคะแก้วขาวเนี่ยเป็นพันธุ์โบราณมันมีแก้วขาวแก้วจุกเนี่ยตัวนี้ก็เป็นสามารถมาแปรรูปได้เหมือนกันนะคะดังนั้นพันธุ์แก้วเห็นไหมแค่แก้วอันเดียวก็มี3อัน4อันละนะคะ ต่อไปนะคะมารู้จักมะม่วงที่ลูกเล็กบ้าง ลูกเล็กจะออกเป็นพวงแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยพันเบานะคะพันเบาเป็นมะม่วงที่เป็นมะม่วงเศรษฐกิจในภาคใต้ภาคใต้ปลูกเยอะนะคะตอนนี้ภาคอื่นๆก็น่าจะปลูกเยอะเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเอามาแปรรูปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีเวลาเอาไปแช่อิ่มแล้วมันจะมีความกรอบนะคะหรือเอามากินสดก็มีรสชาติอร่อยกรอบนะคะพันเบาก็เลยเป็นพันธุ์ที่เริ่มนิยมแล้วก็ขายแพงด้วยบางทีแพงกว่าพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะพันเบาแต่ทีนี้ เรามารู้จักพันธุ์เบาแล้วมันจะมีอีกอันนึงนะคะ เขาเรียกว่า พิมเสนเบาเห็นไหมมีคำว่าเบาเหมือนกัน นะคะพิมเสนเบานะคะเป็นมะม่วงที่ปลูกมากทางภาคใต้เหมือนกันนะคะเป็นมะม่วงที่ในถ้าไม่มีพันธุ์เบาเนี่ยทางภาคใต้จะเอาพิมเสนเบามาแช่อิ่มนะคะรสชาติเปรี้ยวไม่เหมาะการนำมากินผลสุกนะคะแต่เอามาแช่อิ่มก็มีลักษณะกรอบเหมือนกันนะคะบางทีถ้าไม่มีมะม่วงเบาเราจะเห็นว่ามีมะม่วงแช่อิ่มที่เป็นพิมเสนเบานะคะ ชิ้นจะใหญ่กว่าพันเบาหน่อยนึงนะคะแต่ยังมีความกรอบอยู่นะคะตัวนี้นะคะ พิมเสนเบาเสร็จแล้วนะคะพัน ลูกเล็กอีกพันหนึ่งนะคะ ก็คือพันธุ์กะล่อนทองเมื่อกี้บอกแล้วไปทางภาคใต้ตอนนี้มาทางภาคอีสานบ้างนะคะกะล่อนทองเนี่ยจริงๆในภาคอีสานเนี่ย พันธุ์กะล่อนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่มีกลิ่นหอมข้อดีของเขาคือมีกลิ่นหอมแต่ไม่ค่อยมีเนื้อนะคะเม็ดก็ขนาดใหญ่เนื้อก็ไม่มี ในภาคอีสานเขาก็เลยเอามะม่วงไปยัดซะนะคะเขาเรียกว่ามะม่วงยัดโบกนะคะก็คือเอายัดแล้วก็ขยำขยำเอามากินนะคะได้ความหอมจากตัวพิมเสนเบาตัวนี้ว่าไม่ใช่พิมเสนเบามันได้ความหอมจากกะล่อนทองนะคะกะล่อนทองตัวนี้มีทั้งกะล่อนธรรมดาและกะล่อนทองนะคะตัวนี้ ออกเป็นพวงนะคะสวยเลยแล้วก็มีสีที่จะเป็นสีเหลืองนะคะ กะล่อนทองเสร็จแล้ว นอกจากพันธุ์แก้วแล้วนะมีพันธุ์ที่เหมาะในงานแปรรูปอีกอันนึงที่นิยมปลูกมากๆเลยนะคะก็คือโชคอนันต์นะคะ โชคอนันต์เป็นมะม่วงเนื้อแข็งอีกอันนึงที่เหมาะในการแปรรูปแล้วก็ออกดกด้วยบางครั้งนะออกทวายด้วยนะคะโชคอนันต์นะคะปลูกมากในประเทศไทยแล้วก็สามารถที่จะส่งออกได้ด้วยนะคะตัวโชคอนันต์เนี่ย บอกแล้วว่าเนื้อแข็งก็เลยแปรรูปได้แล้วก็ผิวจะเป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ ถ้าห่อดีๆเนี่ยโชคอนันต์ก็ คล้ายๆกับน้ำดอกไม้สีทองเลยด้วยนะคะ พันธุ์ที่ชื่อแปลกๆนะคะมีเยอะเลยนะไม่ว่าถ้าเราอยากปลูกพันธุ์ดกๆหน่อยก็ชื่อแม่ลูกดกขนาดชื่อยังชื่อแม่ลูกดกนะคะพันธุ์นี้ออกดกจริงๆแต่ถามว่ารสชาติเนี่ยมันเปรี้ยวนะคะเป็นมะม่วงเปรี้ยวเลยเมื่อ สุกแล้วเนี่ยมันก็จะมีรสชาติหวานเล็กน้อยนะคะแม่ลูกดกยังไม่เนื้อแน่นเท่าไหร่นะคะแต่รสชาติดีแล้วก็เอาไว้ปลูกแล้วมันดกจริงๆอย่างชื่อนะคะอีกอันนึงก็เพชรปทุมตัวนี้ก็ดกเหมือนกันนะคะลูกใหญ่นะคะแต่ใหญ่ไม่มากประมาณ 200-300 กรัมนะคะเพชรปทุมก็ออกดกนะคะ อีกอันนะคะพันธุ์บุญบันดาลนะคะ พันธุ์บุญบันดาลนี่ก็โอเคนะคะกินทานผลสุกได้นะคะทานผลสุกได้ดีนะคะคุณบุญบันดาลลูกออกใหญ่แบบนี้นะคะทรงลีนะคะ บุญบันดาลเพชรปทุมมี บางคนอยากกินมะม่วงมันนะคะอ๋อมีหอระฆังลูกจะเล็กประมาณนี้แหละนะคะชื่อแปลกดีเนาะนะคะรสชาติก็อยู่กลางๆนะคะออกไม่ดกมากนะคะแต่ว่าลูกยังเล็กตัวนี้เป็นพันธุ์โบราณนะคะที่มีชื่อแปลกๆเท่านั้นเองนะคะถ้าเราสนใจอยากกินมะม่วงมันนะคะนี่พันธุ์โบราณพันธุ์หนึ่งนะคะพันธุ์เตี้ยทอง ชื่อบอกแล้วว่ามันเตี้ยนะคะเตี้ยดังนั้นต้นก็เตี้ยด้วยลูกไม่ใหญ่มากนักนะคะแต่บอกเลยว่าเป็นมะม่วงมันที่รสชาติอร่อยนะใครมีเนี่ยลองชิมได้นะคะจะมีลักษณะมันแล้วก็หวานติดไปด้วยนะคะพันธุ์นี้พันธุ์เตี้ยทองนะคะดีคือเตี้ยสองคือแต่ว่าลูกไม่ดีก็คือลูกมันเล็กหน่อยนะคะ มีมะม่วงอันอีกอันก็คือแก้วลืมลังนะคะบางทีเราสามารถรับประทานผลสด เป็นมะม่วงมันได้นะคะแก้วลืมลังหรือบางคนนะคะบอกว่าคล้ายๆกับพันธุ์ลิ้นงูเห่านะคะที่นิยมกินกันนะคะก็เขาก็ยังบอกว่ามันคือพันธุ์เดียวกันแต่ก็ไม่แน่ใจต้องดูลักษณะของ หลายๆอย่างประกอบกันนะคะอ่ะต่อไปตัวนี้เป็นพันธุ์โบราณมากๆแล้วนะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของพันธุ์ต่างประเทศนะคะพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้ที่นำเข้าส่วนใหญ่นะคะก็เอาพันธุ์ต่างประเทศมาปลูกกันเยอะเลยนะคะแต่มันก็มีลูกผสมนะคะที่ ผสมกับพันธุ์ต่างประเทศนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับความนิยมนะคะเช่นนะคะพันธุ์ออนซอน พันธุ์ออนซอนนะคะเป็นพันธุ์ที่เป็นลูกผสมระหว่างเออร์วินเนี่ยเป็นพันธุ์การค้านะคะที่ในญี่ปุ่นนะคะเอาไปขายแล้วได้ราคาสูงมากๆเลยผิวจะออกสีแดงๆนะคะออนซอนเกิดจากเออร์วินผสมกับหนังกลางวันนะคะเป็นพันธุ์ออนซอนนะคะ บางคนยังไม่เคยเอาไปปลูกเนาะพันธุ์ออนซอนนะคะ แล้วก็ พันธุ์ที่นิยมจริงตอนนี้ก็มี R2E2 นะคะ R2E2 เป็นลักษณะผลกลมใหญ่ลูกสีเหลืองนะบางทีก็แต้มสีแดงๆนะคะ R2E2 รสชาติดีนะคะแต่ข้อเสียเขาก็ยังมีเรื่องของความไม่ค่อยดกนะคะแต่ว่าไม่ค่อยดกแต่เราได้ลูกใหญ่แบบนี้นะคะบางคนเอาไปติดสติ๊กเกอร์บ้างเอาไปขายบ้าง เอานี้นะคะอีกอันนึงที่มาคู่กันคือแดงจักรพรรดิ นะคะแดงจักรพรรดิเป็นพันธุ์ที่ ลักษณะผิวสีสวยเมื่อเอาไปห่อถุงคาร์บอนกลายเป็นสีชมพูนะคะบางทีเป็นแดงนะคะบางคนเรียกจักรพรรดิแดงหรือแดงจักรพรรดิลูกใหญ่นะคะตัวนี้เป็นลูกอ่อนนะจริงๆจักรพรรดิลูกใหญ่มากจริงๆมันก็คือพันธุ์ยู่เหวินนะคะยู่เหวินที่เป็นลูกผสมของไต้หวันนะคะเอามาปลูกนะคะมาเปลี่ยนชื่อเป็นแดงจักรพรรดินะคะ อันนึงนะคะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะเขียวสามรสแล้วก็งามเมืองย่าเห็นไหมว่าลักษณะคล้ายกันมากๆนะคะตอนนี้นะคะพันธุ์หนึ่งที่นำเข้ามาก็เรียกว่าพันธุ์จินหวงนะคะคนไทยเอามาเปลี่ยนชื่อเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเขียวสามรสงามเมืองย่าหรือจะเป็นเขียวใหญ่หรือจะเป็น น้ำดอกไม้มันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพันธุ์จินหวงนี่แหละที่เอามาเปลี่ยนชื่อสังเกตเนาะลักษณะลูกเหมือนกันลักษณะของมันก็คือจะลูกผลใหญ่นะคะขนาดใหญ่มากๆนะคะหลายกิโลเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ รสชาติสามารถรับประทานผล ดิบได้นะคะเมื่อห่ามๆนะเพราะว่าถ้ารับประทานช่วงอ่อนๆแบบนี้นะคะรสชาติจะเปรี้ยวมากๆบางทีมีกลิ่นด้วยนะคะตัวนี้นะคะ กินหามได้กินสุกได้ผลใหญ่นะคะแต่ ก็ไม่หวานเท่ากับอกร่องทองบ้านเราเนาะนะคะแต่ว่าใครสนใจมะม่วงที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะเหมือนทั้งหมดนี้เลยนะคะที่เอามาให้ดูวันนี้ประมาณ30พันธุ์ได้นะคะ ก็ นะคะเป็นมะม่วงโบราณทั้งมะม่วงโบราณมะม่วงเศรษฐกิจและมะม่วงไทยมะม่วงต่างประเทศเอามาให้ดูนะสำหรับวันนี้นะคะขวัญใจ Style ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะบ๊ายบาย